ครับสวัสดีครับผมชื่อ
นาเลศ
นเรศครับหรือว่าลุงแดงครับครัวลุงแดงครับที่จะมาเชื่อพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะครับนอกที่เดินทางเชื่อพระเจ้ามาโดยกับ เสียง
วิทยุ
วิทยุครับของกำลังใจกำลังมานะครับนาที่ว่าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมเขา ที่ ติดตามพระเจ้าแล้วจะได้ เดินตัวพระเจ้าที่พระเจ้า ปรับปรุงแก้ไขในชีวิตของเรานะครับนอกจากก่อนๆนี่ก็ไม่ใช่ว่า ดีเท่าใดครับแต่ก่อนก็กินเหล้าเมายานะครับตั้งมาเชื่อพระเจ้านี่ก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปครับที่ได้เชื่อมาครับ
ครับ อยากให้คือเล่าวินาวินาทีนั้นน่ะ วินาทีที่ หมุนมาเจอคลื่นพอดีน่ะเพราะเพราะอย่างอย่างใดเป็นมันอย่างใดวิกฤตปัญหาอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นอ่ะเล่า
สวัสดีค่ะ อ่า ส่วนตัวข้าพเจ้าก็นางอารีศรีเนตรนะคะ เป็นภรรยาของลุงแดงเนาะ เมื่อวันที่ แปด ตุลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือก่อนก่อนนั้นเกิดวิกฤตมากมาย จนเอาชีวิตแทบจะบ่รอด คิดจะฆ่าตัวตายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนี่คือขายหมดเลย มันมีอย่างที่จะเหลือไว้ใจตู้เย็นทีวีถังแก๊สขายหมดเลย
อ๋อ
แม้แต่ไฟฟ้าก็บ่มีใจเพราะเปิ้นมาตัดหม้อไฟนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าณวันนั้นพอดีมีวิทยุอ่า เอฟ เอ็ม อยู่เครื่องหนึ่ง คือมันขายไม่ได้เพราะเปิ้นบ่ซื้อ
อ๋อมันมีไฟซื้อ
แม่นค่ะบ่มีใครซื้อเลย
มันถ้าจะเกาโลโก้เหมือนกันแล้วเนาะ
เก่าเลยนั่น
แล้วก็เลย อ่าข้าเจ้านี่ก็เป็นคนค้าขายเนาะขายของแล้วพอดีก็เมา
อ่า
ติดหนี้นอกระบบ
อ๋อ
ชีวิตก็เลยอ่าบ่มีสตางค์ที่จะใช้เปิ้นเนี่ยก็ค่ะ แล้วก็ ลุงแดงก็สามารถจน เอ็นขาปุดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
สองคนผัวเมียก็ตะลอนตะลอนไปหาไผ่เกาะบะหมี่นะคะ แม้กระทั่งไปขอสตางค์แม่แค่ร้อยแม่ก็มาฮื้อ ไปขอที่ไข่ไข่ก็มาฮื้อสักคนก็กลับมาบ้านมาให้สองคนกับลุงแดงก็นั่งให้เอ๊ะก็เนี่ยใดลุงแดงเออเจ้ามันเตอะ
อ๋อ
เฮาก็มีมือมีตีนเฮาล้างถ้วย
อ่า
ล้างถ้วยล้างอย่างซื้อยามาจะกินแล้วลุงแดงว่าถ้าเฮาตายทั้งสองก็ดี
ยาอย่างยาเบื่อ
ยาเบื่อ
เจ้ายาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้า
โอ้
แล้วพอดีลุงแดงว่าถ้าเฮาตายทั้งสองคนเนี่ยก็ดี แต่ถ้าตายคนใดคนหนึ่งอะแล้วตัวจะอยู่กับไผแล้วเปิ้นจะอยู่กับไผลุงแดงก็ว่าอีก็เลยบ่กินเนาะพอบ่กินปุ๊บก็เอ๊ะเนี่ยใดก็
อ๋อ ซื้อมาแล้วกะ
ซื้อมาแล้วเสริมแล้วใส่แก้วแล้ว
เจ้า ใส่แก้วเรียบร้อยแล้ว
ผสมแล้ว
ค่ะ
ใส่แก้วไว้เรียบร้อย
ค่ะ
จะกินได้เอกอะ
จะกินละ
แล้วลุงแดงกึดได้ว่าถ้ากินแล้วถ้ามันบ่ตายเหรอ
ถ้า คนหนึ่งถ้าตายสองคนมันมีปัญหา
อ่า
ถ้ากับคนใดคนหนึ่งตายมันก็จะมีปัญหากับคนที่จะอยู่
ว่ามันก็จะห่วงอ๋อ
เอาคนที่อยู่ๆซ้ำตุกเรียงกว่า
ก็
ตุกกับเจ้า
เก่า
แม่น
อัน
อ่าโอเคอ่านี่คือจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งละ
ก็เลย
จุดเปลี่ยน
แล้วก็ลุงแดงแล้วก็เลยเลยบ่าเจ้าเนี่ยใหญ่ก็เลยเอาละไว้หั่นก็เลยไปล้างถ้วยล้างหม้อล้างไหที่เขาขายครัวนั่นนะคะแล้วก็
อืม อืม
มีอาลีก็มีใจที่ว่าเปิดวิทยุโคโลนะ
อ่า
มาฟังพอดีเปิดปุ๊บ มันก็รายการกำลังใจกำลังมาอาจารย์สันทัดกำลังจัดพอดี ก็บอกฮู้ว่า
วันนั้นเวลานั้นพอดีต่อกันนะท่านเลย
เวลานั้นพอดี ตอนประมาณบ่ายสามโมงแมลง
อ๋อ
พอพอฟังปุ๊บอาจารย์สันทัดป้องก็ว่า มนุษย์เราทุกคนเกิดมาบ่มีอย่างติดตัวมาสักคน
อ่า
ใครที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข อาจารย์สันทัดป้องก็ได้อุ้ยอ๋อ แล้วอาจารย์สันทัดป้องก็ว่ามนุษย์เราทุกคนอ่ะมันเป็นคนบาปบางครั้งพ่อแม่เขาสอนอะไรอย่างเนี้ยเขาบ่ได้เชื่อฟังเขาอาจจะหลงไปกับเนื้อหนังของเขา
อืม อ่า
แต่ บัดเดียวเนี่ยมีพระเยซูพระผู้ช่วยอ่ะมาช่วยท่านท่านที่ทำผิดแล้วถ้ากลับใจมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะให้ท่านมีชีวิตใหม่
อ่า
ก็เลยตัดสินใจโทรหาอาจารย์สันทัด
อ๋อโทรศัพท์ไปเพราะในรายการเพื่อจะบอกเบอร์โทรตัวเอง
ใช่
อ่าโอเค
โทรหาอาจารย์สันทัดอาจารย์สันทัดว่าพี่ชื่ออะไรพี่พร้อมที่จะต้อนรับพระเจ้าไหม
อ่า อ่า
ลุงแดงก็สวะล้างหม้อแล้วก็มานั่งฟังด้วยกัน มานั่งฟังก็เปิดโฟนโทรศัพท์ก็อู้กันอาจารย์ก็นำรับเชื่อวันที่แปดตุลาปีห้าสามพอวันที่เก้าวันที่สิบก็
อืมอืม
เศร้าหาโบสถ์ ก็เลยมาที่โบสถ์แม่สาว
อ่า